เฉิงดู เจ สิบ ซี เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่สำคัญที่สุดขององค์การพัฒนาอากาศยานรบสมัยใหม่ของจีน แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมการบินทางทหารที่พัฒนาด้วยเทคโนโลยีภายในประเทศ เครื่องบินขับไล่ลำนี้ถูกออกแบบมาในฐานะเครื่องบินรบอเนกประสงค์ที่มีความคล่องตัวสูง น้ำหนักเบาและสามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลายตั้งแต่การครองอากาศการโจมตีภาคพื้นดินไปจนถึงการปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์สูง ในเวทีการบินทหารระดับโลกเฉิงดู เจ สิบ ซี แสดงให้เห็นถึงความสมดุลระหว่างเทคโนโลยีขั้นสูง ประสิทธิภาพการรบและความคุ้มค่าและยินดีต้อนรับสู่ไทย Thunderbird ที่จะพาคุณไปรู้จักกับขุมพลังแห่งท้องฟ้าอย่างลึกซึ้ง เมื่อมองจากภายนอกเฉิงดู เจ สิบ ซี มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นด้วยการออกแบบปีกเดลต้าพร้อมคานาร์ดด้านหน้า ซึ่งช่วยเพิ่มความคล่องตัวในการควบคุมและความสามารถในการเลี้ยวในมุมแคบ โครงสร้างลำตัวได้รับการปรับปรุงจากรุ่นก่อนหน้า ทั้งในด้านวัสดุและรูปทรงอากาศพลศาสตร์ ทำให้ลดแรงต้านอากาศและลดการสะท้อนเรดาร์ แม้จะไม่ใช่เครื่องบินสเตลท์เต็มรูปแบบแต่ เจ สิบ ซี ก็มีการนำแนวคิดลดลายเซ็นเรดาร์มาใช้เพื่อเพิ่มความอยู่รอดในสนามรบยุคใหม่ หนึ่งในการพัฒนาที่สำคัญที่สุดของ เจ สิบ ซี คือการติดตั้งเรดาร์แบบ Active Electronically Scan Array หรือ AESA เรดาร์ชนิดนี้ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการตรวจจับ ติดตามและโจมตีเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อเทียบกับเรดาร์แบบกลไกดั้งเดิม ระบบ AESA มีความเร็วในการตอบสนองสูงกว่า ทนทานต่อการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ และมีความแม่นยำมากขึ้นทำให้ เจ สิบ ซี สามารถปฏิบัติการได้อย่างมั่นใจในสภาพแวดล้อมการรบที่ซับซ้อน ขุมพลังของเฉิงดู เจ สิบ ซี มาจากเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนสมรรถนะสูงที่ให้แรงขับที่เพียงพอสำหรับการเร่งความเร็วอย่างรวดเร็วและอัตราการไต่ระดับที่ดีเยี่ยม เครื่องยนต์นี้ช่วยให้เครื่องบินมีความเร็วสูงและตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อผสานกับการออกแบบอากาศพลศาสตร์ที่ดี เจ สิบ ซี จึงสามารถรักษาสมดุลระหว่างความเร็ว ความคล่องตัวและพิสัยการบินทำให้เหมาะสมกับภารกิจหลากหลายรูปแบบ ห้องนักบินของ เจ สิบ ซี สะท้อนถึงแนวคิดการออกแบบเครื่องบินรบสมัยใหม่ที่ให้ความสำคัญกับการรับรู้สถานการณ์ของนักบิน ห้องนักบินแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบประกอบด้วยจอแสดงผลมัลติฟังก์ชันขนาดใหญ่ ระบบแสดงผลบนกระจกหน้าและระบบควบคุมแบบ Hand-on Throttle and Stick ซึ่งช่วยลดภาระงานของนักบินและเพิ่มความรวดเร็วในการตัดสินใจ ระบบเชื่อมโยงข้อมูลยังช่วยให้สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเครื่องบินลำอื่นและศูนย์ควบคุมภาคพื้นดินได้แบบเรียลไทม์ ในด้านอาวุธเฉิงดู เจ สิบ ซี เป็นแพลตฟอร์มที่มีความยืดหยุ่นสูง สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยไกล ขีปนาวุธพิสัยใกล้แบบนำวิถีด้วยอินฟราเรด ระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูงและอาวุธโจมตีทางทะเลความสามารถในการใช้งานอาวุธสมัยใหม่ทำให้ เจ สิบ ซี สามารถโจมตีศัตรูได้ตั้งแต่ระยะไกลก่อนเข้าสู่การมองเห็นด้วยตาเปล่า เพิ่มความได้เปรียบในสนามรบอย่างชัดเจน ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ถือเป็นหัวใจสำคัญขององค์การรบทางอากาศยุคใหม่ และ เจ สิบ ซี ได้รับการติดตั้งระบบป้องกันที่ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนภัยเรดาร์ ระบบรบกวนสัญญาณ และระบบปล่อยเป้าลวงเทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยเพิ่มโอกาสในการหลบหลีกขีปนาวุธของศัตรูและลดความเสี่ยงจากการถูกตรวจจับ เมื่อรวมกับการบินเชิงยุทธวิธี เจ สิบ ซี จึงมีความอยู่รอดสูงในพื้นที่การรบที่มีความเสี่ยงสูง ความยืดหยุ่นในการปฏิบัติการเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของเฉิงดู เจ สิบ ซี เครื่องบินลำนี้สามารถใช้งานจากฐานทัพอากาศที่มีโครงสร้างพื้นฐานจำกัด และมีต้นทุนการดูแลรักษาที่ต่ำกว่าเครื่องบินขับไล่ขนาดใหญ่บางรุ่น ความคุ้มค่าในด้านต้นทุนทำให้สามารถจัดหาและประจำการได้ในจำนวนมาก ส่งผลให้ความพร้อมรบโดยรวมของกองทัพอากาศเพิ่มสูงขึ้น ในเวทีระดับโลกเฉิงดู เจ สิบ ซี ได้รับความสนใจอย่างมากในฐานะคู่แข่งของเครื่องบินขับไล่จากชาติตะวันตก เช่น เอฟ สิบหก รุ่นปรับปรุงราเฟลและกริปเปนแม้แต่ละแบบจะมีจุดเด่นแตกต่างกัน แต่ เจ สิบ ซี ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าการออกแบบเครื่องบินรบของจีนได้ก้าวสู่ระดับที่น่าเชื่อถือและมีประสิทธิภาพ สะท้อนถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและความสามารถในการพัฒนาอากาศยานด้วยตนเอง ในอนาคตเฉิงดู เจ สิบ ซี คาดว่าจะยังคงเป็นกำลังหลักของฝูงบินแนวหน้าไปอีกหลายปี ด้วยการอัปเกรดซอฟต์แวร์ระบบเซ็นเซอร์และอาวุธอย่างต่อเนื่อง